สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้หน้าตาสดใสนะคะ วันนี้เราก็ยังต่อจากในคาบที่แล้วกับเรื่องการสื่อสารเนาะในชีวิตของเราในทุกๆวันเนี่ยเราจะสื่อสารกันโดยวิธีการใดบ้างคะ
การฟังนะคะ
อะไรบ้างนะคะ
การพูดฟังพูดอ่านเขียนครับ
ถูกไหมคะ ถูก แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำให้มากที่สุดใน4ทักษะนี้ น่าจะเป็นเรื่อง
ผมตอบได้
ตอบอีกนะคะ
การฟังครับ
เป็นเรื่องการฟังนะคะ การฟังเป็นการรับข้อมูลนักเรียนรุ่นใหม่คะนักเรียนชอบฟังหรือว่าดูจากสื่ออะไรมากที่สุดคะ
ค่ะ YouTube
ดู YouTube ดูเหรอคะ
อ่านค่ะ
อ๋อ ดูจาก TikTok นะคะ YouTube เหมือนกัน แล้วสื่อประเภทไหนที่นักเรียนชอบดูเป็นประเภทอะไรคะ
เป็นแบบโซเชียลภาพยนตร์ค่ะ โซเชียลค่ะ
ค่ะ
คลิปสั้นๆค่ะ
ค่ะดูคลิปสั้นๆ วันนี้นะคะคุณครูนำสิ่งที่นักเรียนชอบนะคะมาให้ดูนะ วันนี้เราจะมาดูในส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ที่มาจากเรื่อง Be Someone's Hero นะคะ ซึ่งตรงนี้ให้ตั้งใจนะคะ ให้ตั้งใจดู เพราะครูจะไม่เปิดเสียงนะคะ จินตนาการตาม เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมหลังจากการดูภาพยนตร์นี้นะคะ นักเรียนพร้อมรับชมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนนะคะ ทุกคนจะได้รับกระดาษนะคะในใจเนาะคนละ1แผ่นครูจะให้เวลา2นาทีนะคะ ให้นักเรียนแต่งหรือว่าเขียนเรื่องราวนะคะ จากเรื่องที่เราได้รับชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลองเขียนซิลองคิดดูเมื่อกี้จากที่เราดูมีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง มีตัวละครอะไรเราจะเขียนเป็นเรื่องราวอะไรได้บ้าง เมื่อกี้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ไหนลองดูซิ ว่าเรื่องของใคร จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ครูให้เวลา2นาทีนะคะ ให้ทุกคนตั้งใจเรื่องของตัวเองไม่ต้องคุยกับเพื่อนนะคะ ตามสิ่งที่เราได้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ มีใครบ้าง มันเกิดอะไรขึ้น เสร็จหรือยังคะ โอ้โห อยากรู้จังเลยว่าเรื่องของแต่ละคนเป็นยังไงตอนนี้ทุกคนลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้น หาเนื้อที่ว่างๆนะคะ หาเนื้อที่ว่างๆเอาหัวใจของเราไปด้วยนะคะ ติดไว้ที่ใกล้ตัวค่ะนักเรียน ลุกขึ้นมาค่ะ เราจะไม่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดกลุ่มกันเนาะด้วยเพลงนี้นะคะ นักเรียนต้องทำท่าตามครูด้วยนะคะ คนไหนไม่ทำหัวหน้าช่วยดูด้วยนะคะ เพลงง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะจัดกลุ่มกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะทำท่าตามครูนะคะ มือซ้ายลุกขึ้นชู มือขวาก็ถูสะโพกเบาๆ มือซ้ายลุกขึ้นชู มือขวาก็ถูสะโพกเบาๆ เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา เอามือจับเข่า จับกลุ่มสองคน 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 สองคน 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 มือซ้ายลุกขึ้นชู มือขวาก็ถูสะโพกเบาๆ มือซ้ายลุกขึ้นชู มือขวาก็ถูสะโพกเบาๆ เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา เสร็จแล้วหมุนรอบตัวเรา สองมือจับเข่า จับกลุ่มสี่คน สี่คนแล้วก็นั่งลงเลยค่ะ สี่คน สี่คน ใครไม่ครบ ใครไม่ครบสี่คนนั่งนะคะ นั่งในกลุ่มของเรา
ครูขาไม่มีเพื่อนเลย
อ๋อไม่มีเพื่อน3คนพอดีเพราะว่าอีกคนนึงไม่มาเนาะ เป็นโควิดนะคะ เราอยู่กลุ่มนี้เลย จากนั้นค่ะ แต่ละคนนะคะ เล่าเรื่องที่ตัวเองแต่งให้เพื่อนฟัง ว่าเรื่องของฉันเป็นยังไง นะคะ แล้วจากนั้นให้เลือกเรื่องที่กลุ่มเราคิดว่าดีที่สุด เจ๋งที่สุด สนุกที่สุดในกลุ่มเรามาหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนนะคะ ให้ปรึกษากันซิลองเล่าให้เพื่อนฟังได้ ว่าเรื่องของฉันเป็นยังไง ได้ตั้งชื่อเรื่อง โอ้บางกลุ่มก็ตั้งชื่อเรื่องด้วยก็ได้นะคะ เจ๋งที่สุดเลยนะคะ เอาเจ๋งที่สุดเลยนะคะ ดูซิเรื่องของกลุ่มไหนจะสนุกที่สุด ค่ะถ้ากลุ่มไหนพร้อมนะคะ กลุ่มไหนเสร็จก่อน อยากจะมานำเสนอก่อนมีไหมคะ โอ้ยปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ เดินออกมาเป็นกลุ่มแรกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะคุณครู
เพื่อนเลือกของเป็นผลงานของหนูเลยไหมคะ ทุกคนตั้งใจฟังเพื่อนนะคะ
ค่ะของกลุ่มหนูนะคะหลังจากที่เราดูจากของทุกคนกันมาแล้วนะคะก็ลงมติว่า อันเนี้ยโอเคค่ะก็ เป็นเรื่องราวนะคะขอตั้งชื่อเรื่องว่าฮีโร่ละกันนะคะคือคำพูดสนุกปากของคนบางคนน่ะอาจจะสร้างบาดแผลทางจิตใจให้กับคนอื่นได้นะคะก็อย่างเช่นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยคนที่โดนเพื่อนบูลลี่อ่ะเขาก็จะเจ็บปวดหัวใจทุกครั้งที่อ่านข้อความที่เพื่อนล้อเลียนเธอจนเธอเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากเอาหน้าไปพบเจอกับใครนะคะจนมาวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนอีกคนก็เห็นเหตุการณ์เนี้ยแล้วเขาแบบ ทนเห็นเหตุการณ์ที่เพื่อนถูกแกล้งไม่ไหวค่ะครูเออใช่ใช่เธอก็เลยพยายามที่จะรวบรวมความกล้า ค่ะรวบรวมความกล้าแล้วก็ ไปต่อว่าเพื่อนที่รังแกเพื่อนอีกคนนึง ใช่ค่ะแล้วก็ พอเธอทำสำเร็จอะเธอรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยที่เธอช่วยเพื่อนเอาไว้ได้ค่ะจริงๆในใจเธอก็เลยพอทำสำเร็จเธอเลยว่าเฮ้ยประมาณว่ารู้อย่างนี้เธอก็ทำแบบนี้ไปนานแล้วอะค่ะ ค่ะครู
สุดยอดครูฟังแล้วครูขนลุกเลยค่ะ เรื่องนี้เอาขออีกสักกลุ่มค่ะ เอากลุ่มไหนพร้อมอีกสักกลุ่มค่ะ อาเชิญครับรูปหล่อ
สวัสดีครับคุณครูเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้ดูนะครับคุณครูครับผม เรื่องของผมก็คือ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขามีหน้าตาที่ขี้เหร่ครับมีรูปลักษณ์ที่ขี้เหร่นะครับก็เลยทำให้เพื่อนนะครับไม่ยอมให้เข้ากลุ่มด้วยครับคุณครูครับ เธอเสียใจมากครับคุณครูบางครั้งเธอก็ร้องไห้ในสถานการณ์ที่อยู่ในโรงเรียนนะครับคุณครูครับแต่ก็ ในท่ามกลางวิกฤตครับคุณครูก็ยังมีเพื่อนที่ดีที่น่ารักของเขาอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยนะครับก็เฝ้ามองเหตุการณ์ที่ เธอเนี่ยนะครับได้รับคำพูดได้รับการกระทำได้รับสีหน้าแววตาที่ไม่ดีอะครับและในที่สุดเขาก็มาปลอบใจเธอครับคุณครู ครับผมขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกเรื่องนะคะที่สุดยอดมากนะคะ เหมือนเหตุการณ์ของเด็กคนนี้ในห้องนี้ลูก ใครเคยมีเหตุการณ์ที่เราเคยเป็นฮีโร่เคยช่วยเหลือคนอื่นมีไหมใครเคย ที่เราช่วยเหลือเพื่อนมีไหมคะ อ๋อมีนะคะมีมันเป็นยังไงคะลูกเอาลูกไหนแล้วลองมาเล่าให้เพื่อนฟังซิ
เพื่อนถูกว่าค่ะ เหมือนกับในคลิปอะค่ะถูกว่าว่าหน้าตาไม่ดีหรือว่าผมตัดผมไม่สวยหน้าสีผิวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้กำลังใจเพื่อนไปนะคะแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆคนอื่นฟังว่าคนเรามีแต่ความแตกต่างกันเราต้องยอมรับในความแตกต่างของเพื่อนในแต่ละคนนะคะ
ถ้าสมมติว่าวันนี้มีเพื่อนที่นั่งใกล้ๆหนูเนี่ยเขาโดนคนเนี้ยต่อว่าอีกค่ะหนูจะทำยังไงคะ
ก็ต้องคุยกับเพื่อนที่ว่านะคะว่าเหตุผลอะไรคุณมีเหตุผลอะไรที่เป็นส่วนตัวไหมกับเพื่อนคนนี้นะคะแล้วก็แนะนำพูดคุยว่าเราควรจะปรับความคิดของเรานะว่าคนทุกคนเนี่ยจะมีความดีหรือความเด่นของตัวเองเนี่ยแตกต่างกันนะคะตัวเขาเองก็มีจุดเด่นแล้วก็ตัวเขาเองก็มีจุดด้อยด้วยก็เหมือนกับทุกคนนะคะ
หนูก็ยังยืนยันที่ไม่ว่าสถานการณ์ใดก็จะเป็นฮีโร่ช่วยเพื่อนใช่ไหมคะโอ้โหปรบมือให้เพื่อนดังๆค่ะ แล้วใครบ้างเคยถูกรังแก ใครคะเคยถูกรังแกยกมือขึ้นค่ะ อุ้ยคุณพระเป็นยังไงลูก
ผมจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะนะครับ ก็จะแบบว่า ครับก็จะแบบ <chuckles> จะบุลลีเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ ครับผมก็รู้สึกแบบ เศร้าใจครับ
แล้วผมทำยังไงครับ
ผมก็พยายามหาสิ่งที่มองบวกอะนะครับคุณครู ครับ
แล้วถ้ามีคนมาบูลลี่ผมอีกล่ะครับผมจะทำยังไง
อ๋อผมก็จะหา อ๋อ <chuckles> ผมก็จะหาสิ่งอื่นที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจทำเอาจุดเด่นของตัวเองออกมานะครับคุณครูครับ ครับ
แสดงว่าไม่ฟังไม่สนใจยังไงกับที่ใครว่าเราเนาะ ไม่ว่าจะว่าวันนี้ในอนาคตเราจิตใจเข้มแข็งดีเนาะ โอ้โหนี่ก็สุดยอดปรบมือดังๆให้กับเพื่อนหน่อยคนเราเห็นไหมคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะเราต้องต่อสู้แล้วนักเรียนทุกกลุ่มเนี่ยปรบมือให้ตัวเองอีกดังๆอีกรอบค่ะโอ้โหฟังและดูด้วยความตั้งใจนักเรียนจึงสามารถที่จะได้สร้างผลงานแต่งเป็นเรื่องราวได้ใช่ไหมคะ ซึ่งในการเป็นเรื่องราวเดี๋ยวเราลองส่องนี้นิดนึงนะคะว่าการที่เราฟังต่างๆเนี่ยอย่างมีวิจารณญาณเนาะเมื่อกี้ที่เรียนแบบตั้งใจแล้วเงียบมากนะคะเมื่อกี้ถ้าใครแอบผายลมขึ้นมาเนี่ยทุกคนได้ยินแน่นอนแต่ทุกคนตั้งใจและสร้างเรื่องที่น่าสนใจมามากนักเรียนส่องนี้นะแล้วช่วยครูตอบหน่อยค่ะว่า พฤติกรรมใดบ้างที่แสดงว่าเป็นการฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยพฤติกรรมที่นักเรียนทำกันเมื่อกี้แหละ เงียบกันไปกว่า 2 นาทีกว่าๆเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างที่เราทำเร็วนะคะ ใครตอบมา 3 คนแรกเดี๋ยวครูพาไปเลี้ยงชาเขียวนะคะ อ๋อโอเคโอ้มาแล้วนะคะ มีมารยาทในการฟัง มีสมาธิระหว่างฟังคิดตาม โอ้โห ยอดเลยนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ มีการเชื่อมโยงเรื่องราวนะคะ พิมพ์เข้ามาค่ะ พิมพ์เข้ามานะคะ อันนี้ทั้ง 170 พฤติกรรมต่างๆ ที่นักเรียนนะคะ ได้ส่งกันมาเนี่ย ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีนักเรียนทราบ และเราก็จะเอาไปใช้ใช่ไหมคะในการเรียนต่างๆในคาบต่อไปได้เนาะในเรื่อง เดี๋ยวในคาบหน้า เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูซิลองติดตามตอนต่อไปนะ ว่าเราจะมาฝึกทักษะการสื่อสารอะไรกันต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ